สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คุณพบปอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่อมือจ่อวินละจ้าเป็นจังไดแน่นอฝันเด็ดฝันดีฝันดังบ่นอจ้า คลิปนี้สาวบ้านนามาทงไห้ทงนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยอากาศจังไดมาหนาวโพดโพบอกโมบอกเขียบแท้จ้า หนาวหนาวพี่น้องเย็นซวยซวยสิบหกองศาจ้ะทางใดเป็นจังใดแน่นอดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะ ลมหนาวเต่ามาแล้วพี่น้องจ้ะ แล้วเขาแล้วนะอยู่กับจะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ สาวนาให้เพิ่นมาดันให้เป็นกันแทงสิจ้ะกันแทนาคู่ยิงสิแม่จ้ะแต่บ่ได้ขุดสระเด้จ้ะ ดันออก พอได้ปล่อยน้ำลงแล้วก็เลี้ยงปลาแม่จ้ะว่าสิเลี้ยงปลาแม่จ้ะ แล้วก็จะปลูกอ่าต้นหมอกต้นไม้ปลูกผักปลูกมีพอกินได้จังซี่แม่จ้ะน้ำพุน่ะก็สิปลูกพวกกล้วยพวกบักม่วงอ่าผลไม้รากไม้อันใดที่พอกินได้ลำดอกลำไยจังซี่แม่จ้ะปลูกทุกอย่างทุกแนวจ้ะก็เริ่มเริ่มเฮ็ดค่ะ อันนี้ก็จะปล่อยปลานิลเนาะค่ะเพราะว่าปลานิลอยู่ในบ่อที่สาบนาเลี้ยงไว้หลายหลายออกแม่แพร่ลูกหลายคักหลายแน่พี่น้องจ้ะเอาก็เบิ่งว่าสิเป็นจังใดเนาะค่ะก็มักเฮ็ดเนาะค่ะมักเฮ็ดมักสร้างก็เฮ็ดไปมันคักมันแหน่หลายก็ได้จ้ะ คลิปนี้มีตัวเลขมาฝากมาต้อนคือเก่าละพี่น้องเอ้ยเป็นตัวเลขจากคุณพ่อบุญมีคนขายลอตเตอรี่จ้า งวดว่าหันผู้ใดโชคผู้ใดมาน้ำเพิ่นแน่เนาะค่ะเพิ่นให้มาแปดหาตัวกันข้างล่างออกของเพิ่นตรงๆอีหลีจ้ะเป็นเลขมีที่มาคุณพ่อบุญมีออกของเพิ่นคักๆจ้ะเพิ่นก็สู้กับมันอยู่เพิ่นถามอยู่ว่าสามนาหมานบ่ว่าซั่นโอ้ยบ่มีดวงคุณพ่อเอ้ยจ้ะ ตามต่อไหมจ้าเลขของคุณพ่อบุญมีเป็นเลขมีที่มาเนาะค่ะคนขายลอตเตอรี่นี่เป็นเป็นเลขมีที่มาก็คิดว่าเป็นเลขสูตรหวยคำนวณละค่ะแต่เพิ่นเอิ้นเลขมีที่มาบ่หลายหางเด้อจ้า เลขเพิ่นนี่จ้ะคู่เดียวชุดเดียวแต่เพิ่นแยกออกจับเป็นหลายชุดคือเวียนไปเวียนมาจังซี่แม่จ้ะมันก็เลยเบิ่งทรงหลาย ย้ำเหมือนเดิมเด้อเป็นแนวทางจ้าพี่น้องจ้ามาคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเอ้าบ่เว้าหลายใหญ่ไปพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขคุณพ่อบุญมีคนขายลอตเตอรี่ในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปพร้อมๆกันเลยจ้า เนี่ยจ้าคุณพ่อบุญมีเพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนามาเว้ามาฝากมาตอนพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี อีกแล้วจ้า นี่ค่ะสถิติงวดว่าหันเพิ่นกระถึกเนี่ยแปดห้าตรงๆเลยจ้ะ เพิ่นได้แปดห้า สองใบสามใบ จ้ะ งวดก่อนนั่นผู้ใดสู้ผู้ใดมาน้ำเพิ่นก็ดีใจนำเด้อค่ะเดี๋ยวใส่เบิ่งสถิติงวดก่อนแต่มันเข้าแค่โตกันไหมพี่น้องเข้านี่งวดก่อนเพิ่นเข้าตัวเลขกันเนาะ เพิ่นให้กันแปดห้ากับเข้าของเพิ่นอีหลีคือแปดห้า ตรงๆเลยจ้ะออกลาง เอาค่ะติดตามต่อนะคะในงวดวันที่สามสิบเด้อสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกคุณพ่อบุญมีเพิ่นได้ส่งมาให้แล้วจ้า เนี่ยค่ะตามต่อเพิ่นว่า เพิ่นกะสู้กับมันกะดีใจน้ำจ้า ในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยส่งมาแบบนี้เลยค่ะคุณพ่อบุญมี เพิ่นให้วิ่งเด้อค่ะเด้อวิ่งสองกับสามจ้า จับคู่มีหกสอง ศูนย์สอง หนึ่งสาม เจ็ดสาม สามตัวคือสี่หกสอง ห้าเจ็ดสามจ้ะ อันนี้เป็นสูตรหวยมื้อนี้อุ้ยงวดนี้เพิ่นให้สูตรหวยมาน้ำจ้ะ แล้วก็เลขมีที่มามีสี่สอง สี่สี่ สี่ห้า สามตัวจับให้สี่สี่สองและสี่สี่ห้าจ้ะ อืมเลขจังไหนคือเบิ่นทั้งหน้าเนาะนี่เนาะ นี่เด้อค่ะ เพิ่นให้งวดนี้เพิ่นให้เลข อ่า เลขสูตรมาพร้อมค่ะ ชุดข้างบนนั่นคือเลขสูตร แล้วก็เลขมีที่มาคือเลขชุดข้างล่างเด้อจ้ะ ต่อไปจ้า อันนี้เป็นเลขความฝันของเพิ่น เลขความฝันของเพิ่นนี่ เพิ่นให้ศูนย์สามเก้า สี่หกสอง ตัดเล่นคือเก้าสามและหกสองจ้า ตัวกันคือเก้าสอง แต่เน้นๆไปที่หกสอง สี่สอง สี่สี่ และเก้าสองจ้ะ อันนี้คือเพิ่นเน้นให้เด้อพี่น้อง เน้นรวมเลยค่ะ ทั้งเลขฝัน เดี๋ยวสาบนาจะไปอ่าเขียนให้ชัดเจนก็นี่เนาะค่ะเนาะ จะจะแยกเลขฝันแล้วก็เลขสูตรหวยคำนวณเพิ่นแล้วก็เลขมีที่มาพร้อมจ้ะ แต่เพิ่นเน้นให้มีแค่สี่หางจ้ะหกสอง สี่สอง สี่สี่ และเก้าสองจ้ะ เอาค่ะ เดี๋ยวจะไปเขียนใส่กระดาษให้อีกเทียหนึ่งจ้า ค่ะสาบนาคัดลอกมาให้ชัดเจนแล้วเด้อค่ะสำหรับตัวเลขคุณพ่อบุญมีคนขายลอตเตอรี่จ้า ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกหก เลขสูตร อันนี้เลขสูตรเด้อค่ะ วิ่งสองกับสามบนล่างเด้อพี่น้อง จับคู่ให้คือ หกสอง ศูนย์สอง หนึ่งสาม เจ็ดสาม จ้า สามตัวคือ สี่หกสอง ห้าเจ็ดสาม จ้ะ อันนี้เป็นเลขสูตรหวยคำนวณเด้อค่ะ งวดนี้เพิ่นให้สูตรหวยคำนวณมาอยู่ เพิ่นให้มาน้ำแปดอยู่จ้ะงวดนี้สำหรับเลขมีที่มาเนาะค่ะ เลขมีที่มาที่เขาว่างหันก็คือเพิ่นให้มาสี่สอง สี่สี่ สี่ห้า สี่สี่สอง สี่สี่ห้าโอ้ยเลขคือมางามแท้เนาะสี่สี่สองนี่มักอยู่จ้ะ เพิ่นเน้นให้คือสี่สองกับสี่สี่กับสี่สี่สองเด้อค่ะสำหรับเลขมีที่มา ผู้ใดอยากอุดหนุนเนาะค่ะอ่าฉลากกินแบ่งเพิ่นก็โทรไปได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สามารถโทรหาคุณพ่อเพิ่นได้โดยตรงเด้อจ้ะเพิ่นขายฉลากกินแบ่งคือขายลอตเตอรี่ ถ้าผู้ใดอยากอุดหนุนหรือว่าอยากสอบถามหรือว่าอยาก ถามเกี่ยวกับตัวเลขสามารถอ่าโทรไปหาเพิ่นได้เด้อจ้าเด้อแต่ว่าเพิ่นบ่สะดวกที่ให้สัมภาษณ์สาบนาก็เลยหยิบยกตัวเลขมาฝากมาตอน ต่อไปจะเป็นเลขความฝันจ้า เลขความฝันแม่นๆเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้บอกสู่ฟังว่าฝันจังใดแต่เพิ่นเอาตัวเลขมาฝากมาตอนอยู่จ้ะ ในงวดวันที่สามสิบเลขความฝันทางคุณพ่อบุญมีเด้อเพิ่นให้มาศูนย์เก้าสามแล้วก็สี่หกสอง เก้าสามหกสองตัวกันคือเก้าสองก็นี่แหละค่ะกลับหัวไว้เนาะเพิ่นเน้นให้สำหรับผู้ทุนน้อยเพิ่นเน้นให้คือหกสอง สี่สอง สี่สี่และเก้าสอง ตัวเน้นๆสำหรับคนงบน้อยคือรวมทั้งเลขสูตรและเลขความฝันเพิ่นตัดให้แค่นี้จ้ะสี่หางคือหกสอง สี่สอง สี่สี่และเก้าสองจ้า เอาพี่น้องเฮงๆปังๆจ้ะ เอาสิเบิ้งให้เบิ้งเนาะค่ะเนาะรวบรวมให้ดู อันนี้เป็นสูตรหวยคำนวณ อันนี้เลขมีที่มา อันนี้เลขความฝันจ้ะ เลขบ่ไกลกันพี่น้องก็ยังอยู่ที่เลขสี่เนาะวนเวียนไปที่สี่คือเก่าจ้ะ เลขบ่หลายหางดอกพี่น้องเพิ่นก็เน้นให้ขีดให้ตัวแดงจึ้งครึ่งอยู่ค่ะ เลขงามงวดนี้ ขอบคุณขอบคุณคุณพ่อบุญมีเนาะค่ะ ที่นำตัวเลขมาฝากมาต้อนขอบคุณหลายๆค่ะเฮงปังเด้อคุณพ่อให้ได้หลายๆงวดนี้ให้ได้แตกคนละค่ะ แตกแบบเป็นหมื่นพุ่นเด้องวดบางหันเพิ่นก็ได้อยู่แค่สองใบเนาะค่ะแปดห้า เอาพี่น้องจ้านำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักคิดว่าเลขสี่นี่ เลขติดสี่นี่อันแท้ๆล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องเพราะว่ารู้สึกว่าดังโพดโพบกหมูบักเขียบ ผู้ใด เนาะค่ะ ดังคักจ้าไปถามหาแผงใดก็ว่าหลักสี่นี่ดังโพดโพค่ะงวดนี้ เอาผู้ใดฟันเด็ดฟันดีฟันดังอย่าลืมนะคะเมนแต่คลิปมาบอกมาฝากมาต่อนะคะจอมือจอวินแล้วมือเฮงมือปังมือดังมือรวยกระได ก็ผู้ใดมีแนวทางก็อย่าลืมเด้อแบ่งปันในช่องน้ำจ้า คลิปนี้ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาบนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คูสู่คุณเฮงปังดังรวยสู่คูสู่คุณเงินไหลกองท้องไหลเข่าสาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปเราจะสวัสดีค่ะ
ลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ